แนะนำแนะนำตัวทางบ้านหน่อยน้องชาย
สวัสดีครับผมเพชรนำชัยสดกระตุ้งมาจีนครับ
อ่ะวันนี้เจอกับเดชพิชัยนาเวียนามันไม่เคยชกแน่นอนเฮ้ยเสียเปรียบรูปร่างจังนะ
ครับผม
เขาสูงนะ
ครับ
เมื่อเช้าเดินสวนยังไม่ได้ถ่ายรูปคู่นะ
ครับ
เดินสวนนี่น่าจะสูงหลายเซนนะ
ครับ
เราซ้อมอยู่กับพี่เชม
ครับผม
กี่วันได้ซ้อมมา
เหยียบเดียนครับ
เกือบเดือนนะ
ครับ
อ่าเราก็นี่ประเภทเตะขาต่อยมาต่อยหน้าประมาณนี้นะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
ห้าสามห้าสี่ จะเข้าสิบเก้าครับวันที่ยี่สิบสี่
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
หกห้าห้าสิบสี่ห้า
ห้าปีเราซ้อมมาเบ็ดเสร็จทั้งหมดเป็นเดือนไหม
ครับ ครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างสามไฟต์หลังเนี่ย
แพ้หมดแล้วยังไม่เกิดเลย
แพ้หมดเลยแต่ว่าแพ้ก็คือแต่วันนี้แต่ว่าวันนี้เจอเขาหายไปนานเดชวิชัยเนี่ยเขามีอะไรบ้างที่เห็นคลิป
พี่แพ้ ก็เตะกับเขาครับ
เออเราอะไรงัดอะไรไปสู้นี่รู้ว่าเจาะยางอย่างเดียว
ครับ
เจาะไปเรื่อยๆนะ
ครับผม
ช่วงหลังผลงานไม่ค่อยดีเลยนะ
ครับผม
อายุเท่าไหร่ปีนี้
สิบแปดจะเข้าสิบเก้าครับ
โอ้โหโตวันโตคืนอ่ะเป็นคนจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากให้กับเชื่อเลยน้องชาย
ก็ฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษครับวันนี้ให้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ เอาละครับแนะนำตัวหน่อย
ครับสวัสดีครับเดชพิชัยนาวีอันดามันครับผม
เป็นทหารอยู่ที่
ภูเก็ตครับผมทัพเรือภาคที่สามครับ
ภูเก็ตยศ ยศอะไรนะตอนนี้
จ่าเอกครับผม
จ่าเอกนะเป็นไงเราหายไปกี่เดือนได้เนี่ย
ประมาณสี่เดือนครับผม
เป็นไงมันเจ็บขาด้วยยัง
ซ้อมและบาดเจ็บครับแล้วก็พักไปครับ
อ๋อ ก็ตอนนี้กลับมาใหม่
กลับมาใหม่นะครับ
แล้วเราไปซ้อมค่ายทหารหรือซ้อมค่ายไหน
ซ้อมค่ายทหารครับผม
แล้วคู่ปล้ำคู่ซ้อมยังไงมี
มีกึกก้องแล้วก็มีทหารตัวใหญ่ในค่ายครับผม
หลายๆคนคือซ้อมมาเบ็ดเสร็จทั้งหมดกี่วัน
ครับผม ประมาณเดือนนึงครับผม
ร้อยวันนี้ร้อยเท่าไหร่สิบสอง
ร้อยสิบสองครับผม
ล่าสุดเราชกร้อยร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสองครับ
เวทนี้โอเค
โอเคครับ
ไม่เล็กไม่ใหญ่ต้องคุมไหม
ไม่เละครับ นิดนึงครับผมประมาณสามสี่โลครับผม
คาทีโลก็ลังพอดี
ครับผม
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเจ็ดครับผม
น้ำหนักปล่อยๆ
ห้าสิบห้าครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสี่ครับ
อ่าเราเป็นมวยฝีมือด้วยแข้งซ้ายด้วยมั้งนะ
แข้งซ้ายครับก็แล้วแต่ปรับไปครับบางทีก็เดินบ้าง
แล้วแต่จังหวะวันเวที
ครับผม ครับ
วันนี้เจอคู่ชกเห็นเห็นคลิปก็เขาเป็นมวยยังไง
มวยเขาแข็งแรงครับเตะขาแรงครับต่อยหมัดครับเตะขาต่อยหมัดครับ
ประเภทไอ้เพชรน้ำชัยนะ
ครับผมแข็งแรงครับ
แต่ว่าเราได้ได้สูงได้ยาว
ครับผม
เจอมวยอย่างนี้ต้องแก้ด้วยวิธีการไง
ก็ดูจังหวะไปเรื่อยๆครับผม
ถีบยัน
ครับผม
ถ้าถีบยันไม่อยู่ก็อาจจะโดนขานะ
ก็ถ้าโดนขาต้องเดินนะครับผม
ต้องเดินนะเอาละลูกหลานจากจังหวัด
ครับผม ตังครับผม
ชกล่าสุดไว้สี่เดือนที่แล้วชกใครไว้แล้วจำได้ไหม
เพชรมาวินสิงห์มาวินครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้ครับที่ตังครับ
แพ้ ติดตังอ่ะวันนี้กลับมาใหม่มาครั้งแรกไหมเนี่ย
ครับผม ครับผมกลับมาครั้งแรก
ที่เนี่ยที่ครั้งแรกไหมไอ้ดอนเมือง
ครับผม ครั้งแรกครับผม
เอาเป็นคนจังหวัด
จังหวัดตรังครับผม
เอาคว้าไปครับเชียร์นะครับผม
ครับก็วันนี้ก็ฝากจัดตังแล้วก็แฟนมวยต่างประเทศนะครับช่วยเชียร์เดชพิชัยนาวีอันดามันด้วยนะครับอาจจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับแล้วก็คว้าชัยชนะกลับบ้านให้ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอเคน้อง
ครับ